สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวญาดา ไชยสุวรรณ รหัส หกหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกสี่ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารนะคะ ก็คือนายธนกรนพสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันในหัวข้อว่าผอนะคะมีหลักในการบริหารสถานศึกษาอย่างไรนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายธนกร นพสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ครับ การบริหารที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ สำหรับการบริหารงานทุกฝ่ายในโรงเรียน ผมมีหลักการสำคัญสี่ประการ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจต้องชัดเจนครับ คือต้องกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ชัดเจนสำหรับสถานศึกษา เพื่อให้ทุกคนในสถานศึกษา มีเป้าหมาย แล้วก็มีทิศทางที่เหมือนกันในการทำงาน ข้อที่สองครับ ต้องเป็นนักจัดการทรัพยากร โดยแบ่งออกเป็นสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือทรัพยากรบุคคลครับ ผู้บริหารต้องเข้าใจ และมองเห็นความสามารถความถนัดของบุคลากรทุกคน แล้วก็สร้างบรรยากาศที่สนับสนุน กระตุ้นความสามารถของบุคลากร ให้ความสำคัญ กับการพัฒนาทักษะความรู้ ของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และอีกทรัพยากรหนึ่งก็คือเรื่องของทรัพยากรด้านการเงินครับ สำคัญก็คือต้องจัดการทรัพยากรการเงินอย่างมีประสิทธิภาพครับ คือต้องถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามระเบียบ มีระบบบัญชีที่ชัดเจน และประเมินติดตามอย่างต่อเนื่องครับ และเพื่อแสดงถึงความโปร่งใส สามารถ ให้หน่วยงานองค์กรภายนอกหรือต้นสังกัด สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ สำหรับด้านที่สาม ก็คือการมีวัฒนธรรมองค์กร เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และก็พันธกิจ สำหรับประการสุดท้ายนะครับ ของแนวการทำงาน ในการบริหารโรงเรียน ก็คือต้องสร้างสัมพันธภาพ กับผู้ปกครองและชุมชน เราต้องสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้น ด้วยการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนให้กับผู้ปกครองทราบเป็นระยะ เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ย ได้เห็นความเคลื่อนไหวได้เห็นการทำงานของโรงเรียน และมีโครงสร้าง ที่สนับสนุนความร่วมมืออย่างชัดเจน กับผู้ปกครองและชุมชน ให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษา ทั้งสี่ข้อนี้ครับคือแนวทางที่ผมได้นำมาใช้และประสบความสำเร็จอยู่ในปัจจุบัน แต่ทั้งนี้ครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการบริหารงานทุกฝ่ายครับ ต้องเน้นไปที่ความร่วมมือ นะครับและการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วม แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดี สำหรับการบริหารบุคคลในโรงเรียน ผมใช้แนวคิดที่ว่า คนสำราญ งานสำเร็จ คือถ้าบุคลากรทำงานอย่างมีความสุข และมีส่วนร่วม ย่อมส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาครับ สรุปนะครับ การบริหารบุคลากรในโรงเรียนครับ ผู้บริหาร ต้องมีการสร้างวัฒนธรรมองค์กร สร้างสภาพแวดล้อม การทำงาน และก็ส่งเสริมสนับสนุน การมีส่วนร่วม เพื่อให้บุคลากร รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนานักเรียน พัฒนาโรงเรียนไปด้วยกันครับ สำหรับข้อคิดของการเป็นผู้บริหารที่ดีครับ เนื่องจากผู้บริหารครับ คือบุคคลสำคัญ ที่จะพาสถานศึกษาเดินไปข้างหน้า สิ่งสำคัญ คือต้องวางตัวเป็นแบบอย่าง เป็นผู้รับฟังปัญหา และช่วยแก้ปัญหา ผู้บริหารครับ มีความกล้าตัดสินใจ แล้วก็มีความเด็ดขาด เพราะทุกครั้งในการทำงานครับของผู้บริหาร ก็จะมีการ ข้อมูลข่าวสารหรือปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่เข้ามา ให้เราต้องคิด ต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้น ต้องมีความเด็ดขาดและไม่โลเล เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้วยนะครับ ให้กับครูที่เข้ามาคุยมาขอคำแนะนำว่าผอ.ครับผอ.ขาจะต้องทำยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่มีความเด็ดขาดในการทำงาน ไม่เกิดความโลเล สิ่งนี้ครับ จะทำให้นักเรียนคุณครู และก็ผู้ปกครองเนี่ย เกิดความเลื่อมใสและก็เชื่อมั่น ในตัวของ ความเป็นผู้นำของผู้บริหารครับ